โอเคนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาลองในส่วนของตรงนี้กันก่อนนะครับ ว่ากระบะตอนเดียวเนี่ยขึ้นได้หรือเปล่านะครับ จะมาลองตั้งแต่ขับ 2 ขับเคลื่อน4ล้อ นะครับ เป็น 4 High 4 Low แล้วก็มาสุดท้ายที่ Diff Lock นะครับ เราจะมาลอง 3 4 ตัวนะครับ มีขับ 2 ขับ 4 แล้วก็4 Low แล้วก็ Diff Lock นะครับ มี 4 อย่างนะครับ จะมาลองทีอย่างว่าข้อแตกต่างมันต่างกันยังไงนะครับ สถานที่เราจะลองนะครับ ก็ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีหลุมด้วยนะครับนี่ครับ ดูความสูงนะครับ ระหว่างนี้นะครับ ถึงประมาณตรงเอวผมนะครับ ระหว่างเนินขึ้นนะครับ ดูการเดินขึ้นนะครับ ครับ ดูความชันนะครับว่าข้อแตกต่างอะไรเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาลองที่ขับ 2 กันนะครับคุณผู้ชม เรามาลองที่ นะครับ ผมจะใส่เกียร์2นะครับ แล้วก็ขับ2นะครับ เรามาดูกันคุณผู้ชมว่าขึ้นได้ไหม นะครับ ผมจะลงหลุมนี่เลย นะครับ ไปช้าคุณผู้ชมผมติดแล้วนะ เอ้า อะไรวะ โอ้โหรถติดแล้วครับ เดี๋ยว ขับ2มันรู้สึกมันจะติดไวเกินนะครับแต่ผมถอยก่อน นะครับใส่เข็มขัดด้วยนะครับเสียงดังนะครับ รถเตือน โอเคคุณผู้ชม มาลองใหม่เดี๋ยว เมื่อวานฝนก็ตกด้วยนะครับ ขับ2เกียร์2คุณผู้ชม นี่ถ้ามาช้าติดนะครับมาเร็วไม่ค่อยติด โอเคคุณผู้ชมเรามาดูกันนะครับว่า ขับ2นะครับเกียร์2ตรงนี้ขึ้นได้หรือเปล่านะครับมาดูกัน โอเค นะครับเมื่อกี้ นะครับผมโหมดการลื่นทำงานนะครับผม traction นะครับ โอเคไม่เป็นไรคุณผู้ชมขับ2นะครับอย่างที่เห็นนะครับ ไปไม่ได้นะครับ ผมจะลองใส่ขับ4นะครับคุณผู้ชม นะครับ 4 High แหละเขาเรียกกันนะครับ จุดตรงที่มันติดเลยคุณผู้ชมมา ผมจะใส่นะครับ เกียร์2นะครับ ขับ4คุณผู้ชมไปไม่รอดนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดขับ4เนี่ย 4 High เนี่ยความเร็วไม่เกิน 80-90 นะครับ แต่ถ้าเกิดผมขับทางตรงขึ้นเนี่ยมันไปได้แน่นอนนะครับแต่เวลาขับ4เนี่ย4 High เนี่ยขับทางเฉียงไปไม่รอดคุณผู้ชมนะครับมาดูนะครับ มันขับเฉพาะแบบว่าความเร็วนะครับ เวลา4 High เนี่ย วิธีการใช้งานของมันก็ต้องขับ ถนนลื่นนะครับเฉพาะถนนลื่นนะครับแต่ถ้าเกิดติดหลุมมากๆเนี่ยต้องเป็น 4L แล้วนะครับ จะมาดูขับ2คุณผู้ชมขึ้นตรงๆนะครับรอบไม่ถึงทำไมคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมใส่เกียร์หนึ่งขึ้นเลยคุณผู้ชม เกียร์หนึ่งผมขึ้นทางตรงนะขับ4นี่ครับมันขึ้นได้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเค รู้ๆกันแล้วนะครับผม ครับนี่คือข้อแตกต่างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาลองในส่วนของที่ว่า ขับ4เนี่ย ขึ้นทางขับ4 4 high นะครับขึ้นทางเฉียงไม่ได้นะครับผมจะมาลอง four low ว่ามันขึ้นได้หรือเปล่านะครับ โอเคผมติดแล้ว ผมจะบิดไป four low นะครับตอนนี้ เดี๋ยวรอ four low ติดนะครับ ที่สำคัญนะครับผมถ้าเกิดคิดว่าทางนั้นไปไม่ได้แน่นอนเนี่ยผมแนะนำว่าใส่เข้าไปก่อนเลยครับใส่ four low four high นะครับใส่เข้าไปก่อนนะครับก่อนที่ว่าเราจะไปติดนะครับผมเราใส่ก่อนดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเกียร์ระบบไฟฟ้าเนี่ยเข้า four เนี่ยมันทำงานแบบไฟฟ้านะครับต้องรอจังหวะนะครับไม่เหมือนว่าเกียร์ manual เนี่ยสามารถใส่ได้เข้าได้เลยนะครับผมถ้าเกียร์สมัยก่อนเนี่ย นะครับ อันนี้เนี่ย four low ผมยังต้องรอจังหวะเลยนะครับ นี่ครับบางครั้งเราก็ต้องหาจังหวะนะครับโอเคคุณผู้ชม four low แบบทางตรงนะครับดูก่อน นะครับ ขึ้นตรง โอเค ขึ้นได้แล้วนะครับ นะครับ ขึ้นได้แน่นอนนะครับ โอเคตอนนี้เนี่ยผมจะเอา four low นะครับขึ้นทางเฉียงนะครับเพราะว่า four high ทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาลองดูผมใส่เกียร์2นะตอนนี้ เนี่ยเอาให้มันตกหลุมเลย อ้าว four low ทางเฉียงก็ขึ้นไม่ได้นะครับผม four low นะครับ four high แตกต่างกันยังไง four high นะครับขับความเร็วนะครับไม่เกิน 80-90 ไม่ได้ทางแบบลาดชันมากนะครับ four low ติดจริงๆถึงจะใส่นะครับ ติดแบบว่าทางก็ไม่ทุลักทุเลมากนะครับ นี่แหละคุณผู้ชมถึงเวลาแล้วครับมาลอง diff lock กันครับมีประโยชน์ยังไงนะครับ โอเคถ้าใส่ก้อนนี้ใส่ diff lock นะครับเป็นการล็อกเฟืองท้าย ABS จะไม่ทำงานนะครับ มาดูกันคุณผู้ชมใส่เกียร์2นะครับ ดูดีๆนะครับผมใส่ diff lock แล้วนะครับ ผมหักสุด อ้าว โอ้โห ขึ้นแล้วนะครับ เป็นไงครับโอ้โห ล้อลอยนะครับเนี่ยขนาดปั่นแค่3ล้อยังไปได้นะครับ นี่ครับ diff lock นะครับเดี๋ยวผมจะไป พาไปลอง ด้านหลังคุณผู้ชมเนี่ยมันลำบากกว่านี้คุณผู้ชมเดี๋ยวมาลอง diff lock กันนะครับ โอ้โหชิลมากนะครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ทางที่ว่าลำบากนะครับแม้กระทั่ง four low นะครับก็ยังไปไม่รอดนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาลอง diff lock นะครับว่าข้อแตกต่างนะครับระหว่าง four ธรรมดาเนี่ยกับ diff lock เนี่ยมันมีประโยชน์ขนาดไหนนะครับเรามาดูทางที่ว่าลาดชันนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวผมตั้งไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปให้ดูก่อนว่า เวลาคนเดินขึ้นเนี่ยมันลำบากไหมนะครับ ดูทางนะครับผมเดินปกตินะครับ เดินตรงนะครับ มันต้องเอียงขนาดนี้นะครับดูคนนะครับ โอ้ยลื่น นะครับ มันชันนะครับ ความสูงนะครับ ระหว่างตอนผมเดินลงมานะครับอุปสรรคนะครับ ทางไม่ใช่ว่าเรียบตลอดนะครับมันมีขรุขระนะครับเอียงไม่เท่ากันนะครับระหว่าง2ล้อขึ้นเนี่ยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับในส่วนโฟนะครับ โอเคคุณผู้ชมเพื่อไม่ให้เสียเวลาผมใส่ four low นะครับเกียร์2นะครับ ไม่ต้องไปรอขับ2แล้วนะครับดูก็ขึ้นไม่ได้นะครับ four low ขับ2ครับ อุ้ยติดว่ะคุณผู้ชม นะครับ ติดนะครับไปไม่รอดนะครับ โอ้โห นะครับก็เราก็ลองนะครับอย่างเต็มที่นะครับผมไม่รอดนะครับ โอเคคุณผู้ชมถึงเวลาใส่ diff lock นะครับ โอเครอจังหวะนะครับคุณผู้ชมครับ มันสุดความสามารถของรถแล้วนะครับว่าทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อน4ล้อคันไหนนะครับผมมันสุดของหน้าที่ในส่วนของตัว four แล้วนะครับต้องมีตัวเสริมนะครับอย่างเช่น diff lock นะครับในการล็อกเฟืองท้ายนะครับ เดี๋ยวจะมาดูข้อแตกต่างคุณผู้ชม ตอนนี้ diff lock ก็ยังไม่เข้านะครับ อย่างที่บอกนะครับควรใส่ไว้ก่อนที่จะไปลุยสนามนะครับไม่งั้นคุณอาจจะติดแล้วก็ออกไม่ได้นะครับ ผมรอ diff lock ติดก่อนนะครับ โอเค diff lock ติดแล้วคุณผู้ชม นะครับผมจะลอง diff lock แบบขึ้น slow slow นะครับว่ามันไปได้หรือเปล่านะครับ ไปช้าๆคุณผู้ชม diff lock นะครับไปช้าๆ ไปไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม นะครับ diff lock ช้าผมไปไม่รอดนะครับ มันเกือบขึ้นได้สุดนะคุณผู้ชมนะ ตอนนี้ผมจะลองแบบหาจังหวะความเร็วนะครับ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผม รัดเข็มขัดก่อนนะครับเมื่อกี้ลืมรัดเข็มขัดนะครับก่อนจะลองจะขับขี่อะไรต้องรัดเข็มขัดนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับ โอเคคุณผู้ชม ผมใส่เกียร์2ขึ้นนะครับ diff lock ยังขึ้นยากคุณผู้ชมคิดดู โอ้ย นะครับโอ้โห สุดจริงๆครับ ขอแอคหน่อยละกันนะครับ โอ้โห ลงได้ขึ้นได้นะครับเฮ้ยลงไม่ได้นะครับอันตรายนะครับ สุดจริงๆคุณผู้ชม นะครับ โอ้โห สุดกว่านี้ไม่มีแล้วครับขึ้นทางอย่างนี้นะครับ รีโวกระบะตอนเดียว diff lock four low นะครับ ขึ้นได้นะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ ราคานะครับ ผมเปิดอยู่ที่ 529,000 บาทวันนี้ราคานี้ผมไม่ขายผมปรับราคาให้คุณผู้ชมนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 515,000 บาทนะครับ 515,000 บาทนะครับวันนี้ผมมาขายราคาพิเศษนะครับราคาเงินสดท่านไหนสนใจโทรสอบถามผมมาได้นะครับเบอร์โทรรายละเอียดต่างๆนะครับข้อมูลตัวรถอยู่ล่างคลิปนี้นะครับผมถ้าใครอยากดูคลิปรีวิวก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับผมก็อยู่ด้านล่าง คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับผมเคยรีวิวคันนี้ไปแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ